สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนล นะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ พี่น้อง เป็นเช้าที่สดใสแล้วก็แดดแรงมากนะคะ มื้อนี้นุชพาบอดมาถ่ายงานนะคะถ่ายงานรีวิวสินค้าที่ศรีสะเกษนะคะเพอเมื่อคืนนี้เขามีงานอยู่ เมื่อคืนนี้เขามีงานอยู่อ่ายโสธรนะคะ พี่น้องสิทธิยโสธรแล้วก็นุชก็ขับรถพาบอสแล้วก็กอฟแล้วก็เอมานะคะ น้องเอผู้ชายนะคะพากันมา ฮอดศรีสะเกษประมาณตีสามนะคะ ถึงศรีสะเกษประมาณตีสามนะคะ แล้วก็พากันหารีสอร์ทนอนนะคะ นี่ ตอนนี้ก็ นัดหมายกันที่เก้าโมงนะคะเก้าโมงเช้านะคะ ตอนจะ รอบอสแล้วก็น้องเอน้องกอฟเสร็จนะคะนุชซี่นั่นแล้วแล้วนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ มารอบอสนะคะ แล้วก็ เพิ่นมีนัดถ่ายประมาณสิบโมงเช้านะคะพี่น้องก็เผื่อเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่า เพื่อการเดินทางอหย่างเฮาแน่นะคะ ไปฮอดก็สิพอดีนะคะ เพราะว่าเพิ่นเริ่มถ่ายสิบโมงเนาะ ก็นุชก็จะเก็บบรรยากาศถ่าย อ่าบรรยากาศงานวันนี้นะคะถ่ายบรรยากาศบอสพาบอสมาทำงานนะคะ แล้วก็เสร็จงานที่ศรีสะเกษแล้วพี่น้องเฮาก็สิ ยาวไปฮอดมุกดาหารอำเภอดงหลวงนะคะ เพราะว่าตอนเย็นเรามีงานคอนเสิร์ตที่มุกดาหารนะคะอำเภอดงหลวงพี่น้องนะคะก็สิจวนยาวจากศรีสะเกษไปเลยนะคะ วันนี้เราก็มาทำงานกันนะคะ เต็มวันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวถาบอสออกมาแล้วก็เก็บกระเป๋าแล้วก็ออกเดินทางไปทำงานกันจ้า อันนี้ถึงที่ถ่ายงานเลยนะคะพี่น้อง
ถือถือตอน
นี่
หมายถึงว่าเขาให้เราถือช้อปปิ้งเหรอ
location เราเป็นร้านนี้นะคะ
อ๋อ
ตามลูกค้าหามานะคะ
ความเป็นจริงเขาก็จะถือเข้าช้อปปิ้งใช่ไหม ฉันนึกว่าแบบว่าเลือกเลือกแล้วตอนตอนลูกอันตอนเพื่อนอัน
นี่ กำลังคุยงานกันพี่น้อง
สตะกร้าแล้วเพื่อนเอาของใส่อัน ฉันเอาให้แล้วเลือกกันนะ ใช่ไหม
นี่
อัน
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถือ ถือไปไปตอนอันนี้เลยครับผมเพราะว่า
บอสกำลังเซตใส่ไม้ใส่อย่างนะคะ
คล้ายๆว่าเป็นเพลงของเราไปก่อนแล้วนะครับผม
พร้อมถ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ
เอ่อเขากันเพิ่มอีกวะ
เรามากันสี่คนนะจ๊ะ น้องเอ น้องกอฟแล้วก็บอสนะคะ
ถุงอยู่บ่
แล้วก็นุชซี่นะคะ
ถ่ายไว้ให้เขาดูสองสีเลยบ่
อืม
ครับครับ อีกอันหนึ่งมันจะเป็นเล็กๆ
พี่น้องก็รอติดตามผลงานบอสนะคะ
ห้ามติดแบรนด์แต่ว่านี่เป็นแบรนด์ติดดาวก็น่าจะให้มั้ง
ใช่
รอติดตามงานบอสเด้อพี่น้องเด้อ เป็นรีวิวอะไรนั้นก็รอชมนะคะ
อันนี้ถุงเอาถุงก่อน
มื้อนี้บอสแล้วแต่งหน้าเองนะพี่น้องมื้อนี้
เปย์ป่ะพี่น้องคิวก็เขียนเองนะวันเนี้ย
เลิศ
ไปห้างเลยนะ
ใครไปห้าง
<laughs>
พนักงาน
ไม่มันจะเมื่อ
แห้งหรือเปล่า
พนักงานเนี่ยพนักงาน
ว่าแม่นนุชซี่มื้อนั้น
เมื่อไหร่
เอามือว่าแต่อุดรจอดอันทางตั้งแต่อุดรจนฮอดขอนแก่นมื้อนั้นเด้มื้อเขาสิกลับบ้านนะบอส
อืม
มือสี่เกือบตายเด้อมือนั่นเด้อ
มือนั้นกับมีงานเนาะกับมือชิวๆ
จ้า
มันจะได้เปลี่ยนพนักงานหรอบ่เฮ้า
เอา <laughs> ใจเย็นจ้าใจเย็น
ใจเย็นๆไม่เอาบัง
โอเคนะพี่น้องตอนนี้ก็จะถ่ายกันตอนนี้เก้าเก้าโมงสี่สิบสิบโมงแล้วพี่น้องสี่สิบโมงแล้ว ไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงนะถ้าถ่าย
ร้านที่ไปถ่าย
คิดว่าประมาณนี้พี่น้อง
ซีรีส์ดีเนาะแบบว่ามัน
แต่ว่าโลกโลกที่ฉับมันหนีแห้งพี่น้องทำเลดีแห้งนะค่ะ
ก็เหมือนถ่ายหนังเราถ่ายนุชซี่อยู่ร้านอะไรนะไอยูน ฮักนนไหหัวใจในกับคีบนะ
ประมาณนั้นล่ะ
ร้านค้าอันที่เขาเซ็ตขึ้นนะ
อืมเลย
อยู่กลางทุ่งนาเลยแต่ว่าส่วนมากถ้าอย่างเงี้ยนะเขาจะให้ถ่ายแบบ ไม่มีรถวิ่งมันจะ
เออเขามีไม่อีดอกได้อยู่ได้อยู่เพราะเส้นนี้มันติดถนนแห้งเลยเพราะว่ารถมันเที่ยวเที่ยวหลาย
ว่าอันนี้ไม่มีหรอกมันวันนี้
นะคะอันนี้มีไม่อยู่พี่น้องดีอยู่โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ
ครับผม
บรรยากาศบอสในการถ่ายงานนะคะ ตากแดดพี่น้องงานตากแดดบอสสู้สู้มากแต่ไปถ่ายหนังตอนนั้นก็แบบว่า อู้แห้งยืนตรงก็นี่เพิ่นว่าตอนนั้นตอนไปถ่ายอยู่อ่าปทุมธานีนะคะ อันนี้ ตากแดดงานตากแดดนะคะบอสสู้มากเลย ติดถนนนะคะ
เดี๋ยวเนาะ
ร้านติดดาวนะคะ
นะครับ
พี่น้องก็รอติดตามด้วยพี่น้องเด้อติดตามผลงานบอสนะคะ
โอเคไปหน่อยนะห้อง เขาดื้อแล้วก็เดินเข้าไปแบบอะไร
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่คอยติดตามวงเฮา
ดูนะ
แล้วก็ให้กำลังใจบอสเฮานะคะ
โอเค
ถ่ายงาน
ครับมาถึง
ของบอสนะคะ
ถึงเวลาเรากลับบ้านแล้วพี่น้อง
จะเสร็จแล้วนะคะ เหลือปิดคลิปนะคะสู่เขาได้อเอสู่เขา เอ้ยบัดเทื่อบัดขึ้นน่ะนะ สุดยอดจริงๆนะคะปิดคลิปแล้วห้องกับสีเดินทางนะคะไปงานคอนเสิร์ตต่อตอนเย็นที่มุกดาหารนะจ๊ะ
มองยังไง
ฮอกกี้
ขอถ่ายรูปบอสพี่น้อง
มาหอดเรากระทายซ้ำมาหอด
อ่าค่ะเพิ่นผ่าน รูปไปประชุมผู้ปกครองมาพอดีมาซื้อของมาพอบอสเพิ่นก็ได้ขอถ่ายรูปนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายครับผม
น่ารักมากนะคะเอซีเพื่อสิแม่สิถ่ายลง เฟซบุ๊ก ว่าสั่นพุ่นล่ะ
มดยังกว่าเพิ่นบางวันใจผู้เฒ่าซุ่มช่วยเพิ่นว่า
อ่า
ตัวจริงหน้าตาได้น้อย
ตุ ดูดิเขาว่าหลอกกับตัวจริงเมื่อกี้เนี่ยได้ยินเลย
เออฮะ
หลอกกับตัวจริง
เออคืออะไรนั่นนะครับ
ตัวจริงโลกก็ได้รูปแล้วสิบางสิ
แต่ว่าเราบอกเพชร
ตัวจริงหน้าวับในรูปเลย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเดินทาง กันต่อนะจ๊ะถ่ายงานเสร็จแล้วนะจ๊ะ
ดิสโก้
ครับก่อนเนาะโอเคเนาะเฮาเนาะโอเค
ครับ
นี่เรามาถึงคำเขื่อนแก้วนะคะ
ตัวเดียวพี่น้องมาเด้อ
บอลพากินก๋วยเตี๋ยวเรือพี่น้อง ก่อนจะถึงแยกไฟแดง
ใกล้ใกล้ถึงแล้ว ชั่วโมงเดียวถึงไหมบอก
ใช่บอสเพราะว่า
ชั่วโมงบอก
อันเฮาสิกลับไปบ้านบ้านที่เรื่องของท่านะคะบ้านอ่าพักเฮาก่อนเพราะจะไม่เลยไปเลยที่มุกเลยเลยเด้อนี่เพราะว่ามันเร็วอยู่เนาะเฮาถ่ายงานแล้วเร็วก็เลย
เนี่ยเขาพันตื่นพาพันเตือนอยู่เนี่ย เสียทางด่วน
ไปเฮาเฮาไปฮอดพอดีเห็นบ่เนาะก็สิพอดี
ไปหอดนะก็อยู่ที่ทางใบสอง
นี่บอลแล้วก็เมื่อคืนนี้ยินข่าวว่าบอลได้แจ็คพอตเนี่ยก็ แจ็คพอตอะไรพูดให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยก็แบบ หลายอย่างอยู่นะ
โบนะ
เป็นพักรีสอร์ทเมื่อคืนนี่พี่น้องสิบ่บอกชื่อรีสอร์ทออกว่าอยู่ไสอิหยังจังไดนะ
อ่า
ให้ดูซี่น้ำอัดลมไหมครับ
เอาจ้า เพิ่นคือนอนผู้ละห้องเปิดสามห้องนะคะ
แมน ไปสามห้องนอนคนเดียว
บอสเปิดสามห้องสองคนนี่นอนนอนนอนนำกันบอสก็นอนคนเดียวนุนุซี่ก็นอนคนเดียว
โนซี่บอกว่าไม่ไม่ไม่นอนห้องนี้หรอกขอนอนห้องห้องแรกสุดข้างในสุดใกล้คนสุด
เออเนี่ยมัน
ก็ฉันก็ได้ฉัน
อ๋อย่านบอสนะย่านบอสแบบว่าใจรถอิหยังสินะเอา
หรอมันหนักกว่าว่าเนี่ย
ห้องข่อยให้หนักกว่าเมืองจากข้างนอกนั่น
โหฉันอยู่อยู่ลึกกว่ามูแต่ฉันได้แจ็คพอตกว่ามูนำ
อีหลีบอส
ก็แบบตอนจะนอนอะพี่นอนไปบ้าน อ่ากระสอันไปเดี๋ยวแบบอันขออนุญาตเจ้าเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมานี่มานอนก็บอกอย่างดีพอดีหลับตาแล้วก็
เออ
เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย
น้อยใจว่า ลูกหลานขอมาหลับมานอนอย่างเด้อมาทำงานทำการมาแวะนอนซื้อบ่ได้มารบกวนบ่ได้มาจากความใจร้อนอย่างดอกก็บอกไปยังไม่เจอ
อ่า
ก็ปิดไฟหมดทุกอย่างไฟทุกดวงแล้ว มืดเอ้ยก็เลยลุกขึ้นก็เลยคือว่ามันสิมืดโพดก็เลยย่างเปิดประตูห้องน้ำไว้ก็เลยเปิดไฟห้องน้ำไว้เปิดไฟห้องน้ำไว้ ทีนี้แบบว่า
อันเพิ่นอันนี้
โห บาเนียนรับตารับตาลง เสียงอัน ไม่แม้มันลั่นคือ คือ คือสามเทือสะดุ้งขึ้น สะดุ้งขึ้น รับตามึงว่ามีหยังแม่หมูหนูกาสายไฟหยังกับบ่มีหยังแล้วก็พอรับตาลงอีกอะประตูเปิดแอดนั่นเอ้า
ร้อนอยู่บอด
ประตูเปิดแอด
เมื่อคืนนี้ก็ประมาณสิงหมอบมาหั่น
ประตูเก่าไม่ไม่ประตูไม่ประตูไม่ บัดเนียน ก็คิดว่าล่มจากอันของน้ำมันตีประตูมันก็ต้องเป็นแบบแอดแอดตามมาตายนะ
อืม
ก็ไม่ได้คิดหยัง ประตูดังแอดเขาทะนึงแอดเขาอยู่นั่นล่ะ
เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนเดียวกับบ่ล่มมาอย่างเงี้ยเนาะเขาออกมากับบ่มีก็มีซีรีส์อยู่
แล้วก็ย่านมาเสียงอิหยังก็บ่จอได้ยินเสียงอิหยังก็เสียงขูดอิหยังคืออิหยังก็
ขูดเสียงลั่นเสียงขูดเตียงละอันผนังลั่นไม่ขูด เป็นเสียงอหย่างหลังที่แบบขูดตลอดเวลา
เออสุดฤทธิ์
เพราะอันรับตาลงรับตาลงเห็นภาพเมียนบัดนี้
อ้อ
รับตาลงเห็นยอดเมียนบัดนี้ ยอดเมียนควันขึ้นทวนทวนทวนเขาเผาแล้วไหม รับตาลงอีกทีนึงอีกเห็นเขาพาเขาตัดเนื้อ ตัดเนื้อตัดอันก็ยังเป็นเนื้อเป็นยัง
เออเป็นเนื้อสดอิหยังสิบ่
บ่รู้เป็นคนหรือยังแต่คือเป็นเนื้อหอยตัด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 ไปสินะ
เออ
ก็เลยศูนย์มาก็เลยว่า
อืม
เออมึงออกมาหลวด มันแน่จริงมึงออกมาเลยกูสิเห็นนะกูจะสาบมึงบ่บ่ได้บ่ได้พูดบ่ได้เกิดแน่นอน
ต้องสู้แม่นบ่ เออ
เออขันมันมีอีดีกูอยากหัวกันละ ก็เลยว่าอุ้ย ขันมาอีดีดีว่าสิไปโทรหาโนซีบ่ฮึ โทรหาซุนี่ก็คือสิบ่รับดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์
โทรหาข้อยข้อยข้อยนอนบ่หลับแท้
ใครโทรโทรหาโนซีตอนสติแตกแน่เลย โนซีตอนสติแตกเดี๋ยวใหญ่โรงแรมแน่เลยไม่เกิดเรื่องมันจะไปเฮ็ดงาน
อีหลี
กั้นใจรับบอกว่าโอเคขันนี้มากมากคือกูเห็นเนี่ยกูอยู่สาบแช่มึงไปมึงพูดได้เกิดเลยมึงบ่ต้องเกิดแล้วกูจะสาบมึงเลย
อีหลี สรุปมิดบ่บัดนี้
มิด สักการะตาลง หมอนซ้อนกันหมอนกับ
คอยเปิด เปลี่ยนทาง
มันมันมันเป็นร่างสีบอสักเฮงสีเลย
<laughs> เลิศเจอคือข่อยเลย
ป้องกันการนอนไปคือไม่ได้นอนหรอกแต่ว่าเอาเอาพิงไว้เจ้าของไว้
พิงพิงไว้ก็ยังหมอนขายจังซี่บ่
หมอนคู่แบบนี้ใช่ไหม
เออ
อีกอีกเรานอนอันนี้แล้วก็หมุนให้เป็นแบบนี้เลย
เออเออ
อืมไม่ต้องไม่ต้องนอนกู
เมื่อคืนให้เปิดไฟสุดฤทธิ์สุดเดชเมื่อคืนนี่
เออฉันมาเปิดแต่ว่าไม่ต้องนอนกับฉันตู้ฉันก็เปิดหมดไม่ต้องมาแอบมีที่แอบแล้วไปฉันมา
<laughs> โอ้ย
ก็น่าขนลุกอยู่
ก็
แต่เราก็ไม่
นี่ล่ะเวลา
พอผ่านแล้วก็ไม่กลัวเพราะว่าเราไม่ได้มาทำร้ายใครเราก็
อีหลีเฮามาดีให้บอสเพราะว่าเฮาไปต่างจังหวัดแต่ละหม่องหม่องพักมันก็บ่คือกันเนาะ
มาดี
เฮาซุ่มเพิ่นเฮาซุ่มในการที่เฮาสิเข้าพักหม่องไหนได้ได้ได้แหน่อิหยังซี้แหมก็เวลาไป
เมื่อคืนน่ะก็ว่าเฮ้ยน่าสีทำหน้าห้องดีๆนั่นแพงกับซ้ำตัวพอไปหอนแล้วมันหาไปได้ก็นอนรวด
<coughs> เพราะว่า
แอดอีดแอดอีดอาร์แอด
เฮาก็เฮาก็ได้นอนแค่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนาะ
เนี่ย
ก็เลยแบบว่าอุ๊ยเสียดายเงินบ่บ่ต้องพักดอกโรงแรม
ก็ห้องละสามร้อยก็โอเคอยู่
ก็โอเคก็พักแบบพักผ่อนนิดนึง
ประสบการณ์ถ้าเราไม่เจอเราก็ไม่รู้หรอก
ก็ไปซุหม่องอะพี่น้อง
บอสสวดเลยมาขึ้นอีกบทยังกับบอสสวดชินะมาชอบมาชอบฉันบอสสวดค่ะมาเลยค่ะฉันอยากเจอฉันอยากสาบให้มันตายไปเลยข้างหนึ่ง
แล้วอันเขาอยากเจ้าอยู่บ่ <laughs> บ่มาเลยบัด รู้สึกอะเปิดไฟนอนแล้วก็เวลาข่อยกับไหว้พระอยู่เด้เมื่อคืนก็ไหว้ไหว้พระอะไรอยู่
ฉันบริการมาเนี่ยแล้วฉันเยอะอย่างว่าผู้ทำมาสมบิดามารดาลูกหลานมานอนในปกปักรักษามาแค่นี้
โอเคก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วบอสก็เศร้าอยู่ก็แต่งตัวอาบน้ำเรียบร้อย
ห้องกระลอกสุดฤทธิ์อยากเอามาปาดคอ
<laughs> จ้าปลอดภัยแล้วพี่น้องก็โอเคนะคะนี่หนุ่มๆเฮากันนั่งถ่ายกินข้าวล่าสุดกินน้ำโคกแล้วนึง โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพอมื้อแรกเจอกันที่งานดงหลวงมุกดาหารนะจ๊ะอันภาพบอดก็จะไปฮอดเพิ่นสิไปพักผ่อนงีบจักข้าวอยู่ดอกนี้คิดว่าเนาะ
จะเสร็จงีบบอลไปหาเขาก็ไปเลย
<laughs> โอเคเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไปยังไง